วันนี้เรามีภารกิจตามหารถกันนะครับ ผมก็เลยมาที่ Frank and Son จะหารถชุดไหนนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ช่วงนี้ Hot Wheels Premium เขามีรถใหม่ออกมา 3 ชุดนะครับ เป็นรถแพ็คคู่ มีดัตสันนะครับ Volkswagen แล้วก็ Porsche ใน eBay ราคาพุ่งแรงมาแล้วนะครับ โอ้โห ต้นทุนเนี่ยราคาประมาณ 12 เหรียญนะครับ แต่ว่าเนี่ยไป 20 กับ 30 เหรียญนะฮะ แล้วก็แพ็คดัตสันนะครับ แพ็คคู่ทะลุไปเกือบ 40 เหรียญนะครับ ผมก็เลยแบบอ่ะถ้าเรามา Frank and Son แล้วเจอทั้ง 3 ชุดเนี่ย แล้วก็ขนกลับไปเนี่ย ก็คงจะคุ้มค่าอยู่นะครับ เพราะว่าผมเดินหา 5-6 Target แล้วเนี่ยหาไม่เจอเลยครับ ก็ลองมาดูครับว่าจะมีขายไหม แต่แวะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ชั้นตรงนี้เขาจัดใหม่ครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นชั้น Deadpool นะครับ ตอนนี้เขาจัดเป็นสเก็ตบอร์ดนะครับ เราก็มีพวก art toy วางนะครับ มี Hot Wheels ด้วยฮะ Hot Wheels ลายสเก็ตบอร์ดนะครับ พร้อมกับลายเซ็นคนที่อยู่บนแพ็คนะครับ โอ้โห น่าจะราคาพุ่งแรง Bearbrick ก็มีครับ นี่ตรงนี้ฮะ รูปมังกรเลยครับ ที่เหลือก็เป็น art toy นะครับ จริงๆ เห็นในเมืองไทยฮิตก็ไม่คิดว่าอเมริกาเขาก็จะฮิตเหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวผมไม่ได้เก็บ art toy นะครับ ก็เลยไม่ได้รู้จักอะไรเท่าไหร่ แล้วก็มีรองเท้านะครับ เป็นลายต่างๆ นี่ผมชอบชุดนี้ฮะ โอ้โห มาครบทุกยี่ห้อนะครับ นี่หรือ Gremlin นะฮะ รู้จัก Gremlin กันไหมครับ อันนี้มีลายเซ็นด้วยเช่นเดียวกัน นี่นะครับ เรากลับไปดูรถกันดีกว่าครับ เรื่องรถเราน่าจะมีอะไรเล่ากันเยอะ ผมมา Frank and Son รอบนี้โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าร้านปิดเยอะมีเปิดอยู่ 2 ร้านที่ผมเห็นเอง นี่นะครับ ตรงนี้เป็น Super Treasure Hunt โหราคาพุ่งแรงมากเลยครับ มีคันที่ผมอยากได้ก็น่าจะเป็นคันนี้นะครับ แต่ว่าราคาโหดร้ายมาก 95 เหรียญนะครับ Bugatti Veyron Super Treasure Hunt ก็เลยไม่ได้รับมานะครับ พอมาดูมุมเนี้ยหรือเราจะเปิดชุดทีม Transport ดี คือผมซื้อมาแล้วล่ะบางคัน โอ้โห แต่คันนี้ฮะ Nissan Skyline 65 เหรียญ ราคาไปไกลมากเลยนะครับ คือผมอยากเก็บนะครับ แต่พอคิดดูแล้วเนี่ยมันก็มีแบบของแพงๆซ่อนอยู่เยอะนะครับ เช่นชุด Snake Mongoose เนี่ยครับ2คัน 90 เหรียญนะครับ แล้วก็ที่สุดของที่สุดก็มี Supreme นะฮะ โอ้โห คันละ 275 เหรียญโหจะซื้อไหวได้ยังไงครับเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เอาไว้ก่อนนะครับ คือผมมารอบนี้ผมว่าเจอแต่ของแพงนะครับ HKS นะฮะ 35 เหรียญ Formula Drift นะครับ คันละ 20 เหรียญ มีแพ็ค 2 แบบนะฮะ ราคาเท่ากันเลย นี่นะครับ Hot Wheels Boulevard ก็มี คันนี้ผมยังไม่มีนะครับ โหแพงมากเลยครับ หรือ Hot Wheels Boulevard นะครับ แพ็คละ 60 ถึง 65 เหรียญนะฮะ เบอร์ 21 ถึง 25 แล้วก็ 16 ถึง 20 นะฮะ แต่จริงๆผมขาดแค่ Moon Eye 2 คัน Cool Kombi กับ Volkswagen Drag Bus ซึ่งที่เมืองไทยก็ซื้อกันไปแล้วนะครับ ก็มีเก็บที่เมืองไทย นี่ Treasure Hunt คันนี้นะครับ Ford Galaxy ขาย 15 เหรียญ สุดท้ายผมก็เลยไปซื้อที่ eBay นะครับ ได้ตกคันละ 10 เหรียญนะฮะ ยังถูกกว่าที่นี่นะครับ อ่ะ เราตาถึงๆฮะ เลือกของถูกกันดีกว่าครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ เราก็รู้ว่าราคาที่เขาแปะไว้เนี่ยราคาเผื่อต่อทั้งนั้นฮะ ถ้าเราซื้อกับเขาเยอะๆ แล้วก็ต่อไปต่อมาสุดท้ายก็ได้ของถูกนะครับ ผมก็เลือกเลยครับ Datsun 1 คันนะครับ เปิดมาราคา 6 เหรียญนะครับ แล้วก็ Mazda นะครับ ราคา 6 เหรียญเช่นเดียวกัน อันนี้มีรถ Shelby 3 คัน แล้วก็ Alfa Romeo 1 คันนะครับ เขาบอกว่าอ่ะรวมกันให้ 8 เหรียญนะครับ แต่ที่เด็ดคือคันนี้ครับ Toyota Supra ของปี 2014 ลาย Falcon นะฮะ มี 2 สี เขาบอกว่าเปิดให้คันละ 20 เหรียญ ผมก็แบบ เฮ้ยจะบ้ารถนอกแพ็คคันละ 20 เหรียญ เขาก็เลยแบบอยากขายฮะ อารมณ์อยากขาย บอกว่าทั้งกองเนี่ยทั้งหมดนะฮะที่ผมให้ดูไปนะครับ ตั้งแต่ Mazda Datsun นะครับ Shelby 3 คัน Alfa Romeo 1 คัน แล้วก็ Toyota Supra 2 คัน รวมทั้งหมด 50 เหรียญ เฮ้ย ทำไมลดมาเร็วขนาดนั้น เดิม Supra 2 คันก็ 40 แล้ว อันนี้บอกว่าที่เหลือทั้งหมดเนี่ย คิดแค่ 10 เหรียญเท่านั้นเอง ผมก็ซื้อครับแล้วไหนๆเขาลดขนาดนี้ผมก็ซื้อครับ รับมานะครับ ไปอีกร้านหนึ่งนะครับ มีชุด Japan Historics 2 ด้วย ขายคันละ 20 เหรียญ แต่ผมยังรู้สึกว่าแพงไปฮะ ถึงจะอยากได้ แต่ว่าอันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ร้านนี้ผมก็เก็บแพ็คฟ้าที่ยังไม่มีมานะครับ Bugatti Chiron นะครับ อันนี้ Hot Bird มากับลังคิวนะครับ ก็ยังไม่ได้ แล้วก็ Audi Hot Wheels Turbo อีกแล้วนะครับ Hot Wheels Turbo เนี่ยก็เก็บจนครบนะครับ ชุดนี้ Subaru Impreza นะครับ แล้วก็ได้ Volvo มาอีก 2 คันครับ อันนี้เขาขายคันละ 2 เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็ 10 กว่าเหรียญนะฮะ ไม่แพงมาก นี่นะครับ Hot Wheels Turbo ครบแล้วครับ ก็ถ้าใครดูคลิป eBay ก่อนหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่าผมสั่ง Nissan Skyline นะครับ R32 มาจาก eBay นะครับ ก็เป็นคันสุดท้ายของชุดนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เก็บมาก่อนหน้านี้มั่ง แล้วก็ได้จาก Frank & Son บ้าง นี่นะครับ คันสุดท้าย อ้าวยังไม่ได้รถ Hot Wheels Premium Pack คู่เลยครับ เดินกลับจาก Frank & Son มาแล้วนะฮะ มือเปล่านะฮะก็ไม่ได้มือเปล่าได้ของเพียบเลยนะครับ นี่แต่มาเจอชุดนี้ที่ Target นะครับ ก็ต้องรับมาไหมครับ Hyper Hauler นะครับ ชุดรถกระบะจาก Hot Wheels ตอนแรกผมหาเจอ 4 คันนะครับ Baja Boncher Ford Bronco Jeep นะครับ แล้วก็ Ford Lightning F150 นะครับ ก็ขาดคันหนึ่งนะครับ Datsun Sunny เดินไปเดินมาปรากฏว่าเจอเฉยเลยฮะ โอ้ ก็เลยครบ 5 คันนะฮะ ครบ 5 คันผมก็รับมาเลยครับ เก็บเรียบร้อยนะครับ โอ้ แล้วคราวนี้มาเจอ Majorette คันนี้สวยด้วยนะครับ Ford Mustang GT นะครับ เปิดประตูได้ด้วย โอ้โห เจ๋งมากเลยครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับ คันละ3เหรียญ99 เท่านั้นเอง โอ้ เราโปรโมทขนาดนี้แล้ว Majorette ต้องเข้าบ้างแล้วนะครับ นี่อย่าลืมนะครับ มีอะไรส่งมาให้รีวิวได้ครับ เดินมานะครับ ตลกตลกครับ Micro Machine เจอ Chase เฉยเลยครับ นี่ Chase คือรถสีเงินนะครับ นี่ลองเทียบ Chase กับรถธรรมดานะครับ รถธรรมดาจะเป็นสีสันอื่นๆ ไม่ใช่สีเงินนะครับ ส่วน Chase เนี่ยก็จะเป็นรถสีเงิน อันนี้ไม่แพงนะครับ3เหรียญ50 ผมก็รับมาครับ ไหนๆก็ได้ Chase รถหายากนะครับ คลิป Chase เพิ่งทำไปคลิปที่แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับว่า Chase คืออะไร แล้วก็นี่อีกชุดหนึ่งนะครับที่ได้มานะครับ Modern Classic นะครับ มีรถเจ๋งๆ หลายคันเลยนะครับ ตั้งแต่ Nissan 300 CX Twin Turbo นะครับ BMW M3 แล้วก็ Mitsubishi 3000 GT นะครับ แต่ขาด 2 คันเป็นคันเจ๋งด้วย Honda Prelude กับ Mitsubishi Lancer Evolution นะครับ โห จะไปหาจากไหนให้ครบนะฮะ ย้ายฝั่งมาดูแพ็ค5บ้างครับ ตรงนี้มีชุดออกใหม่หลายชุดอยู่นะครับ นอกจากนั้นเขาบอกว่าถ้าซื้อรางเขาเนี่ยจะแถมแพ็ค5 1แพ็คนะครับ แล้วก็โอ้มีอันนี้ฮะผมรีวิวไปแล้วนะครับ Hot Wheels Unleashed นะครับทำคลิปรีวิวไปแล้ว รถพิเศษที่ออกมาสำหรับเกม Hot Wheels Unleashed โดยเฉพาะ สามารถย้อนกลับไปดูได้ครับ แต่ที่ได้มาคือคันนี้ครับ จริงๆผมได้มาแล้วแหละชุดหนึ่งแต่ว่าเจออีกชุดหนึ่งก็ต้องเก็บมานะครับ เพราะว่ามีDatsun 510 Wagon อยู่ข้างใน แล้วก็โอ้โห มีอันนี้ครับ สิ่งที่เราตามหาไม่ใช่ฮะ แต่ว่าถามว่าชอบไหมผมชอบนะ น่ารักมากเลยนะครับ รถจากจริงๆ จากการ์ตูนเรื่อง Cars ไม่รู้จำกันได้ไหมนะครับ ตอนจบของ Cars ภาคแรกเนี่ย มันจะมีฉากที่รถไปดูหนัง แล้วในหนังเนี่ย ตัวการ์ตูนของพิกซ่าทั้งหมดนะครับ จะกลายเป็นรถนะฮะ ทั้ง Buzz Lightyear ทั้ง Bug's Life Monster Inc ทุกอย่างจะเป็นรถหมดเลย เป็นแบบนี้ครับ คราวนี้เขาเอาออกมาให้เราเก็บสะสมกัน เฮ้ยผมชอบนะชุดนี้ น่ารักดีนะครับ โอ้โห เก็บมาหมดเลยฮะ ครบชุดเลยครับ 7 คัน แล้วก็หลังจากหามา 7 Target นะครับ เราได้ชุดนี้มาแล้วครับ Hot Wheels Premium 2 Pack นะครับ เจอทั้งหมด 1 ชุดถ้วน มาทายกันครับว่าชุดไหน นี่ครับ ทายเลยครับ ทายในใจเลยครับ หรือพิมพ์คอมเมนต์ไว้ก็ได้ฮะ ว่าได้ชุดไหนครับกำลังจะเฉลยแล้วครับ โห ตื่นเต้นมากครับ ชุดนั้นก็คือ ชุด Moon Eye ครับ โอ้ ดีใจนะฮะ เจอชุดไหนก็ดีใจจริงๆแล้ว เพราะว่าหามานานมากนะครับ แล้วก็ขับรถเปลืองน้ำมันมากๆเลย โชคดีที่เจอ 1 ชุด ผมก็ไปถามพนักงานต่อว่า โอ้ยมีอีกไหมพนักงานบอกว่าหมดแล้วนะครับ แต่ว่ามีบางสาขาที่มีเยอะนี่นะฮะ มี 1 สาขาที่บอกมี 20 คัน ผมก็ขับรถไปต่อครับ แต่เขาบอกว่ามี 20 คันมีจริงๆในสต็อก แต่ไม่รู้อยู่ไหน เขาก็บอกว่า โอ้ยหาให้ไม่ได้หรอกมันเยอะนะครับ สุดท้ายก็เนี่ยนะครับ ทั้งวันก็ได้มา 1 แพ็คครับ แต่ว่าผมรับรถแพ็คฟ้าใหม่นะครับ พอดีเจอลังคิวเขาเพิ่งแกะ แต่เนี้ยพนักงานเขาค่อยๆเอามาห้อยฮะทีละ 5 คัน 5 คัน ผมก็ยืนรอครับคันไหนเจ๋งผมก็เก็บมาเลยนะครับ นี่ ตัวอย่างที่ผมเก็บมานะครับ Aston Martin McLaren F1 นะครับ Dodge Challenger Drift Car ครับ อันนี้ออกมากับลังคิวนะครับ Water Bomber แล้วก็มี Custom Ford Bronco นะครับ Muscle and Bro สี2ครับ สีแดง Bad Backer รถใหม่ลังคิวเช่นเดียวกัน แล้วก็ Ford GT นะครับ สีใหม่ Ford F150 Lightning นะครับ Ford Mustang Coupe Nissan Skyline 2000 GTR Honda Prelude นะครับ สี 2 แล้วก็ปิดท้ายด้วย Liberty Walk สี 2 นะครับ โหสะใจเลยลังคิว ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืม subscribe ช่อง Zunggag ครับ ใน Facebook เรามีเพจนะครับ ชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามได้ครับ คลิปหน้าจะมีอะไรจะดูอะไรอีกหรืออยากดูอะไรนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ